วันนี้นะครับจะมาพูดถึงวิธีการทำช่องหมาแมวนะครับ ใครที่เลี้ยงสัตว์นะครับ หมาแมวหรือสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถทำช่องใน TikTok ได้นะและสามารถสร้างรายได้จากใน TikTok ได้เช่นเดียวกันนะครับ ใครเข้ามานะครับ วันนี้เป็นเรื่องของหมาแมวนะครับ น่ารักน่ารักนะ ซึ่งผมก็ขายอาหารแมวอยู่นะครับ ใครทำช่องก็ขอรีวิวสินค้าได้นะครับ ที่แอดกัดไม่ปล่อยก็ได้นะครับ ส่งเข้ามานะว่าอยากได้รีวิวสินค้านะครับ ผมทำทำอาหารแมวอยู่นะครับ ใครที่เข้ามานะครับ อยากทำช่องหมาแมวนะครับ ผมมีแนวทางนะครับ ที่จะทำให้ทุกคนนะครับ สามารถทำช่องหมาแมวได้นะครับ มีอยู่ประมาณ หกเจ็ดแนวทางเนี่ยแหละ เอาไปลองทำดูนะครับ ถ้าเริ่มต้นนะ อยากจะเริ่มต้นทำ TikTok จริงๆนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะ ใครที่เพิ่งเริ่มเข้ามานะครับ ใครที่ ยังไม่เคยเข้ามาเรียนนะครับ วิธีการทำ TikTok นะครับ อย่างเป็นนายหน้านะ กดแอดเข้ามาได้ที่ แอท จี ยู ดี เอ็ม เอ ไอ พี โอ ไอ นะครับ แอท จี ยู ดี เอ็ม เอ ไอ พี โอ ไอ แอดเข้ามาได้เลยนะครับ อ่ะผมวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของช่องทางนะครับ แนวทางการทำช่องหมาแมวนะครับ ช่องหมาแมวหรือช่องสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ช่องสัตว์เลี้ยงของเราที่เราอยากจะเลี้ยงได้หมดเลยนะครับ ได้หมดเลยนะ มา มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอ่ะ เรานะ ใครที่เลี้ยงหมาแมวอยู่นะครับ ใครเลี้ยงหมาแมวกดเก้าให้ผมหน่อยได้ไหม ใครเลี้ยงหมาแมวกดเก้าให้ผมหน่อยนะครับ ใครเลี้ยงหมาแมวกดเก้าให้ผมหน่อย ปึ๊บปึ๊บ มา คือช่องหมาแมวเนี่ยบอกเลยนะครับ คือใน TikTok เนี่ยโคตรเยอะเลย คือเยอะมากๆ เยอะมากๆนะครับ แล้วอยากทำนายหน้าด้วยนะ เยอะมากๆเลยทีเนี้ยเราจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ มา มา มาดูกันนะ อ่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่กัดไม่ปล่อยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการทำช่องหมาแมวหรือช่องสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ใครที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ อยากจะทำ TikTok นะครับ แนะนำเลยดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีอยู่ประมาณ หกเจ็ด แนวทางนะครับ ที่สามารถทำช่องหมาแมวได้นะ ใครที่อยากจะเริ่มต้นทำ TikTok นะครับ แล้วเลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว อันนี้คือเราเลี้ยงอยู่แล้วไง เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเลย คือเราเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ย สัตว์เลี้ยงของเรา หมา แมว หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มาทำช่อง เราอยู่กับมันทุกวันอยู่แล้วนะ เราอยู่กับมันทุกวันอยู่แล้ว ทำอะไร ทำอะไรได้บ้างนะ คือหนึ่งเลยนะครับ ใครเป็นสายบันเทิงนะ สายบันเทิง อ่า บันเทิง สายบันเทิงก็คืออะไร สายแบบแมว แมวตลกอ่ะ แมวแบบ ตลกอ่ะ แมวตลก คือแต่ว่าแมวมันตลกอ่ะ มันต้องตลกที่คนนะ คือ แมวมันพูดไม่ได้เนอะ แมวหมาเนี่ย แมวหมาพูดไม่ได้ แมวหมา ข้อจำกัดคือมันพูดไม่ได้ มันพูดไม่ได้ ถูกป่ะ น้องเขาพูดไม่ได้ เราต้องเป็นคนตลก ถ้าเราเป็นสายบันเทิงนะ หลายคนชอบทำหมาแมวบันเทิงอ่ะ มันอยู่ที่การคิดไอเดียคอนเทนต์ นะ ถ้าเราอยากทำช่องหมาแมวนะ ไอเดียคอนเทนต์ของคนเนี่ยแหละ ที่ จะนะ หลายคนก็ชอบพากย์ เหมือนจุ๊บเหม่งอะ จุ๊บเหม่งอะ จุ๊บเหม่ง จุ๊บเหม่งเนี่ย พูดไม่ได้ใช่ป่ะ ทำหน้าตาแบบเด๋อด่าอย่างเดียว ที่เหลือใครพากย์ คนครับ คนเนี่ย จินตนาการ แล้วก็พากย์เสียง อ่า พากย์เสียงให้เป็นเอกลักษณ์ มันเหมือน เหมือนคน เหมือน เหมือนน้องหมา เหมือนจุ๊บเหม่งอ่ะ เป็นคนจริงๆ นะ เหมือนเป็นคนจริงๆ เหมือนเป็นสัตว์ที่พูดได้อ่ะ เหมือนเคยดูไอ หมา หมากับลิงมะ ลิงกับหมา ชื่ออะไรนะ คล้ายๆกันเลยนะ คือเราต้องจินตนาการและใช้หน้าตา คือมันต้องถ่ายเกือบตลอดแหละ หน้าตาของน้องหมาของเราอ่ะ น้องหมาแมว ที่มี character มันต้องมี character ด้วยนะ หมาแมวถ้ามี character เนี่ยคนจะจำได้นะ หรือจะต้องสร้าง character ของมัน เราต้องวาง character ของหมาแมวว่าหมาแมวตัวเนี้ย character ของหมาแมวตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบไหน หมาแมวก็มี character โอ้โหมี มีแบบจะเป็นแบบตัวตลกนะ เป็นตัวตลก ตัวกวนนะ ตัวแกล้ง อ่า หมาแมวชอบแกล้ง แบบนี้ก็ได้ จะเป็นตัวแบบไหน มันอยู่ที่เรา เราจัด character หรือจะเป็นสายสวยนะ ผมเพิ่งเห็นช่องอะไรอะน้องแคร์ใช่ไหม แมวน้องแคร์ หมาน้องแคร์นะ ที่เป็นสายสวย ตัดผมอะ อ่า ก็เป็น ก็เป็นเจ้าของอะ ที่เขาสร้าง character มันขึ้นมา ถูกป่ะ มันอยู่ที่ใคร create content หรือ create character ของหมาแมวของเราได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะนี่คือ keyword สำคัญในการสร้างช่องแบบสไตล์ตลกน่ารัก อ่า สายบันเทิงนะ ตลกน่ารัก กวนๆ อบอุ่น เนี่ย อันนี้คือสายที่หนึ่งนะ สายที่สอง สายที่สองนะ สายให้ความรู้ อันนี้คือจริงจังละ เมื่อกี้บันเทิงมาแล้วใช่ป่ะ อันนี้ให้ความรู้ ให้ความรู้อะไร อ่า ให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงสัตว์ อ่า นี่เป็นแบบกึ่งๆผู้เชี่ยวชาญ อ่า การเลี้ยง การเลี้ยงสัตว์ ให้ความรู้เรื่องของการดูแล รักษา อ่า การแบบ อ่า พฤติกรรม อย่างเงี้ย หรือการฝึก อ่า การฝึก อ่า หรือเหมือน เหมือนทำ หรือผสมก็ได้ อ่ะ สองความรู้ผสมกับ ผสม กับบันเทิง มันไม่ต้องแบบใดแบบหนึ่งอย่างเดียวนะ ผสมความบันเทิงก็ได้ อ่า มีความบันเทิงผสมเข้าไปด้วย นึกออกไหมครับ อันนี้คือสายให้ความรู้ สายให้ความรู้นี่ก็ ต้อง ต้องอยู่กับมันมานานน่ะ แล้วก็ศึกษาเยอะ ศึกษาเยอะ ถึงเล่าได้ อ่า เล่า หรือจะเป็นแบบสายโภชนาการ หมาแมว แบบนี้ก็ได้ นี่คือสายให้ความรู้ อ่า ใครอยากเป็นสายไหน หรือจะ จะเอาสองสายนี้ผสมก็ได้ ให้ความรู้เชี่ยวชาญบวกตลก อ่า อันนี้มี character มากขึ้น นึกออกป่ะ อ่า สาย สาม ไลฟ์สไตล์ อ่า ไลฟ์สไตล์ ที่ มีหมาแมว ไปทุกที่ อืม ไลฟ์สไตล์ ไลฟ์สไตล์ของเรา ช่องที่เป็นต้นแบบได้ก็คือช่องของโดนัทอะ ช่องดาราที่ชื่อโดนัทอะ ที่เขาทำกับแฟนเขาอะ แล้วเขาจะมีปักตัวหนึ่งอะ หมาปักอะ นะ หมาปักอะ ที่เป็น character แบบตัวประกอบอะ เขาไม่มีลูกใช่ป่ะ หมาปักนี่คือตัวประกอบ กึ่งๆเป็นตัวเด่นเลยนะ ที่คอยแบบ คือเวลาแบบไลฟ์สไตล์ใช่ป่ะ ทะเลาะกับแฟนแต่มาโอ๋หมาอะไรเงี้ย อ่า โอ๋น้องหมาเรา โอ๋น้องปักอ่ะ เนอะว่า อันเนี้ยคือแบบเอาไลฟ์ เอาหมาแมวอ่ะไปอยู่ในไลฟ์สไตล์ของเราด้วยอ่ะ ไปอยู่ในชีวิตเราอ่ะ ไปอยู่ในคอนเทนต์เราอ่ะ อันนี้ก็อีกช่องหนึ่งได้ เนอะว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งได้ เอาไลฟ์ เอาหมาแมวที่เราเลี้ยงอยู่อ่ะ ไปอยู่ทุกที่ที่เราทำคอนเทนต์อ่ะ อันเนี้ยคือเข้ากับไลฟ์สไตล์เรา เราก็จะพูดถึงเรื่องเที่ยว อ่า เรื่องความรัก ก็เอาหมาแมวเนี่ยมาอยู่กับเรา มาอยู่ในคอนเทนต์เรา นึกออกป่ะ อ่า หรือจะเป็นสาย สี่ สายเล่าเรื่องสัตว์ อืม สายจินตนาการเล่าเรื่อง อ่า เล่าเรื่องก็คือเล่าสตอรี่ของหมาแมวอ่ะ ตัวนี้ แบบเป็นเหมือนแบบติดตามชีวิตอ่ะ ติดตาม ชีวิต สัตว์อ่ะ ในแต่ละวันอ่ะ วันนี้จะทำอะไรอ่ะ อ่า วันนี้ไปกินอะไร ไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ อันนี้คือไลฟ์สไตล์สัตว์นะ อันนี้คือไลฟ์สไตล์เรานะ แยกกันนะ นี่ไลฟ์สไตล์เรา นี่ไลฟ์สไตล์สัตว์ เล่าเรื่องสัตว์นะ ในแต่ละวัน อันนี้ก็ได้นะ สี่แนวทางละ อ่า นี่คือ vlog เลย vlog สัตว์เนี่ย อ่า vlog สัตว์เนี่ยหนึ่งวันทำอะไรไปเที่ยวคาเฟ่ไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย อันนี้คือเล่าเรื่องของสัตว์ในแต่ละวัน หรือจะเป็นสาย สายที่ห้านะ สายที่ห้าคือสายขาย อ่า สายรีวิว ของสัตว์ อันนี้คือ อันนี้ไปเรื่องเกี่ยวกับการขายละ ขายของละ อ่า ถ้าเป็นสายรีวิวเนี่ย เอาของที่เราใช้เนี่ยแหละ มารีวิว อ่า คืออยากได้ อยากใช้อัน อยาก อยากจะ อยาก อยากขายอันไหนก็รีวิวอันนั้น แล้วปักตะกร้า ของกิน ของใช้ ของเล่น หลายคนนะ ในหน้าหลายคนที่ผมเห็นน่ะนะครับ เอาเนี่ย ของกินของใช้ของเล่นเนี่ย รีวิวจนแบบช่องแบบยอดขายเป็นล้านเลยนะ ยอดขายเป็นล้านเลยอะแล้วพอยอดขายเยอะอะ มีแต่ส่ง มีแต่คนส่งให้ ส่งสินค้าให้ ผมก็ส่งให้นะ อันนี้คือแบบพวกสายรีวิวนะ เอาสินค้าพวกของกินน่ะ แรกๆก็ทำของกินไป แล้วก็กดขอ แต่เราก็ต้องทำแบบคอนเทนต์แบบสายขายอ่ะ คอนเทนต์สายขายก็ ก็มีอะไรอ่ะ ปัญหาของแมว ปัญหาผลลัพธ์นะ จุดเด่นสินค้า อืม นะ เราทำพวกสาย รีวิว ลูกค้า เนี่ย คือเราเอาจุดเด่นสินค้ามาวิเคราะห์ แล้วก็มาเล่าหรือโปรโมชั่น อืม โปรโมชั่น อ่า หรือแบบ อ่า มีอะไรอีกอะ มีปัญหา มีผลลัพธ์ มีจุดเด่นสินค้า อ่า มีโปรโมชั่น มีพันแมว สไตล์แมว อะไรนะ มันมี ผมลืมไปละนะไม่เป็นไร อ่ะ เอาห้า ห้าข้อนี้ไปก่อน นะ ห้าข้อนี้ไปก่อน เป็นสายแบบขายตรงๆ สายขายตรงๆ อืม วิธีการใช้ เออ วิธีการใช้ อืม เนี่ย ก็ทำพวกเนี้ย ปักตะกร้าไป นึกออกไหมครับ ปักตะกร้าไป ไม่ต้องคิดเยอะ ปักตะกร้าไปอ่ะ อ่า แรกๆมันจะแบบงงๆหน่อย เอาสินค้าที่เราใช้เนี่ยแหละ เอามาทำจริงนะครับ อ่า หรือจะเป็นแบบสายไม่ต้องมีก็ได้ เป็นสายช่วยเหลือ อ่า อันนี้คือแบบแนวทางที่อะไรแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้ว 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 อ่า แนวทางไหนช่วยเหลือสัตว์ ไม่มีนะ ไม่ได้เลี้ยงนะ แต่ไปช่วยเหลือ ก็คือเหมือนช่วยคนอ่ะ อ่า แต่เป็นช่วย หมาแมว นะ เอาอาหารไปให้ อันนี้คอนเทนต์ที่ผมเคยทำอยู่ ไปดูช่องเติมแมว เอาอาหารไปให้ หมาแมว นะ เนี่ย คือเอาไปให้เขากินนะ อันเนี้ยผมทำคอนเทนต์ผมไม่ได้เลี้ยงหมาแมวนะ แต่ผมทำคอนเทนต์แบบ เอ่อ ช่วยเหลือหมาแมวนะครับ ให้เขาแบบ คือหมาแมวจรน่ะ หมาแมวจรมันเยอะใช่ป่ะ เราก็เอาอาหาร ซื้ออาหารไปให้ อ่า หรือแบบบริจาคอาหาร นะ ถ้าใครอยากจะแบบใครเป็นสายร้อนเงินนะ ใครเป็นสายร้อนเงินก็คือไปนี่เลย สายรีวิวขายเลยนะ แล้วก็ผสมเล่าเรื่องจริงทั้งหมดทั้งหมดหกเรื่องมีอะไรบ้างนะ ผมสรุปให้นะ หนึ่งนะ สรุปให้คือหนึ่ง หนึ่ง เดี๋ยวผมเลื่อนก่อน ลืม <laughs> หนึ่งสายบันเทิง อ่า หนึ่งคือสายบันเทิง หนึ่งสายบันเทิง บันเทิง นะ สอง สายความรู้ อืม ให้ความรู้ ให้สาระ อ่า ให้สาระ หรือเป็นผู้เชี่ยวชาญ นะ สาม สายไลฟ์สไตล์ เล่าเรื่อง เล่าเรื่อง เราที่มีหมาแมว อ่า สี่ เล่าเรื่องหมาแมว อ่า ห้า ห้าคืออะไรนะ ห้า สายรีวิวขายของ อืม หก สายทำบุญ สายบุญช่วยเหลือ เนี่ย เอาง่ายๆ คุณจะเป็นสายไหนก็ได้ หรือคุณจะเป็นทั้งหกสาย ทั้งหมดเลย ได้ไหม ได้ครับ นะ แต่สำคัญคืออะไร สำคัญคือคุณต้องสร้างคาแรคเตอร์ ของหมาแมว โอเคป่ะ คุณต้องสร้างคาแรคเตอร์ให้มันเป็นเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา สำคัญคือเสียง เสียงพูดที่คนจดจำได้ อืม อันนี้คือ keyword สำคัญ หรือคุณจะไปแต่งตัวล่ะ แต่งตัวเป็นเอกลักษณ์ เหมือนน้องแคร์ แต่งตัวนะ แต่งตัวให้มันแตกต่าง แต่งตัวทำผม อ่าอันนี้ก็คือสร้างคาแรคเตอร์ที่มันแตกต่างจากชาวบ้านเขานึกออกไหมครับอันนี้คือการสร้างคาแรคเตอร์หรือจะเป็นท่าทาง อ่าแล้วก็บทบาท ของหมาแมว อ่า นะอันนี้คือ keyword สำคัญนะสุดท้ายก็คือถ้าคุณเป็นสายขาย อืม ก็ขายได้นะครับหลายช่องคือทำขายตรงๆเลย ไม่มีอะไรเลยทำขายตรงๆเนี่ยแล้วยอดแบบเป็นล้านเลยนะอันนี้เรื่องจริงนะผมไปนั่งดูว่าโอ้ยอดเป็นล้านเลยขายตรงๆอย่างเดียวนะเห็นป่ะง่ายไหมใครคิดว่าง่ายบ้างกดเก้าแหม คิดว่าง่ายๆกดเก้าเข้ามานะครับอันนี้คือการทำคอนเทนต์ช่องหมาแมว เห็นป่ะอ่าไม่ได้ยากนะใครที่แบบอยากทำช่องหมาแมวนะแล้วลองลองเอาวิธีการนี้ไปดูนะครับลองเอาวิธีการเนี้ยไปลองใช้ดูว่าเฮ้ยเราลองทำดูเริ่มต้นคือสิ่งสำคัญคืออะไรมันคือการเริ่มต้นทำก่อน ทำไปก่อนไม่เป็นไรยังไม่มียอดวิวอ่ะเวลาผมเทคนิคนะคือทำไปสักสิบคอนเทนต์สไตล์เนี่ยทำไปสักสิบคอนเทนต์แล้วลองปรับไปเรื่อยๆลองปรับดูนะครับลองปรับเป็นให้ให้ตรงกับสไตล์เราพอปรับตรงแล้วเนี่ยแล้วก็ค่อยๆปรับว่าเฮ้ย ไอ้สิบคลิปที่เราทำเนี่ย แบบไหนมันโดนวะพอมันโดนแล้วอ่ะเฮ้ยเราก็ไปขยายต่อไปทำต่อนึกออกไหมครับหรือเราทำแล้วเฮ้ยมันไม่โดนว่ะเปลี่ยนแนวเลยเปลี่ยนแนวใหม่ไปเลย จะได้โดนมากขึ้นนึกออกไหมครับลองทำทีละสิบคลิปเพราะว่าบางทีเราทำแค่คลิปเดียวอ่ะหรือแค่ประมาณ สองสาม คลิปอ่ะเราไม่เคยทำคอนเทนต์อ่ะสไตล์คอนเทนต์เรามันยังไม่โดนอ่ะแล้วเรายังแบบเอ๊ะมันคลิปมันยังไม่โดนอ่ะอย่าเพิ่งยอมแพ้นะให้ลองลองลุยคอนเทนต์แบบสไตล์เนี่ยสักสิบ สิบ สิบ สิบครั้งอ่ะ สิบคอนเทนต์อ่ะแล้วลองทำต่อเนื่องดูแล้วลองทำเอ้ยแล้วมันมีกลิ่นอ่ะกลิ่นก็คือแบบคอนเทนต์เริ่มติดอ่ะถ้าคอนเทนต์เริ่มติดอ่ะ เริ่มติดหลักพันหลักหมื่นอ่ะเฮ้ยสไตล์มันเริ่มได้มันจะเริ่มจับทางสไตล์ของเราได้คือของแต่ละคนน่ะสไตล์มันจะไม่เหมือนกันฉะนั้นน่ะ ผมเห็นหลายช่องเลยมันเริ่มทำแบบนึงนะแต่ออกออกไปอ่ะมันจะกลายร่างมาเป็นอีกแบบนึงเพราะว่าคนดูจะตอบเราเองว่าเราควรจะเป็นสไตล์ไหนนึกออกไหมครับอ่ะนะอันนี้คือการทำช่องสัตว์เลี้ยงนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำใน TikTok หรือจะสร้างตัวตนเป็นหมาแมวหรืออยากจะเป็นนายหน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วสุดท้ายคือมันคือการลงมือทำนะครับกัดไม่ปล่อยเท่านั้นมันถึงจะสำเร็จนะครับใครที่แบบอยากจะทำช่องหมาแมวนะเติบโตมากเลยช่องแบบนี้นะครับสามารถสร้างรายได้ได้เยอะมากและที่สำคัญนะครับคือเราอ่ะจะได้เอาไปต่อยอดในอนาคตได้นะครับกัดไม่ปล่อยเท่านั้นมันถึงจะสำเร็จนะครับขอบคุณทุกคนนะแล้วเจอกันคลิปหน้าพรุ่งนี้นะอยากจะรู้ช่องสไตล์ไหนมันจะมีช่องเสื้อผ้าอีกนะเป็นช่องแกดเจิตอาหารเสริมนะใครอยากรู้นะครับกดคอมเมนต์ไว้นะครับพิมพ์ว่าอยากรู้สไตล์ไหนลองคอมเมนต์กันมาแล้วผมจะหาไอเดียนะครับวิธีการทำช่องแต่ละช่องมาให้ทุกคนนะครับ ไปก่อนนะครับกัดไม่ปล่อยเท่านั้นมันถึงสำเร็จนะครับ